ปัญหาต่างๆในสังคมไทยที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ สังคม หรือสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาระดับประเทศที่มีผลกระทบต่อรากฐานเศรษฐกิจของประเทศในวงกว้าง การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จึงต้องมองภาพรวมอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ต้นทางของปัญหา ระหว่างทางในการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา เพื่อนำไปสู่ปลายทางออกของการแก้ไขปัญหา ซึ่งต้องมีการวางยุทธศาสตร์ในภาพรวมอย่างเป็นระบบเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ครอบคลุมทุกมิติในทุกด้าน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศในด้านต่างๆก็เช่นกัน เมื่อมีการกำหนดเป้าหมายยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องการขับเคลื่อนแล้ว ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการบูรณาการการทำงานไปด้วยกัน บนเป้าหมายเดียวกัน แต่ที่ผ่านมาการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญตามยุทธศาสตร์จำนวนมาก พบว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เนื่องจากการนำนโยบายลงไปสู่การปฏิบัติ ไม่มีการประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่าที่ควร อาจจะด้วยหน้าที่และอำนาจของแต่ละหน่วยงานที่มีความซ้ำซ้อนและขาดความเชื่อมโยงกัน หรือเมื่อมีการดำเนินการร่วมกันแล้วเกิดความขัดแย้งในการทำงานและอำนาจในการบังคับบัญชา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้การทำงานแบบบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เป็นไปอย่างยากลำบาก หน่วยงานของรัฐจึงต้องหาทางขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ตามแนวทางของตัวเอง ทำให้มีการดำเนินการที่ล่าช้า ขาดการมองภาพรวม และใช้ทรัพยากรอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ภาครัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งระบบได้อย่างรอบด้าน และไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอ ร่างพระราชบัญญัติยกระดับการบริหารงานภาครัฐให้มีความทันสมัย จึงได้กำหนดกลไกเพื่อให้หน่วยงานของรัฐ มีการบริหารงานแบบบูรณาการร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ โดยได้มีการแบ่งกลไกออกเป็นสามส่วนหลักๆได้แก่ หนึ่ง การกำหนดให้มีคณะกรรมการและปลัดบัญชาการ เพื่อทำหน้าที่ขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ โดยคณะกรรมการนโยบายยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ มีหน้าที่เสนอคณะรัฐมนตรีให้กำหนดวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศที่ต้องการขับเคลื่อน พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนขับเคลื่อน กรอบวงเงินงบประมาณ เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์และปลัดบัญชาการในแต่ละยุทธศาสตร์ คณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์แต่ละยุทธศาสตร์ มีหน้าที่ขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ และรับผิดชอบให้เกิดสัมฤทธิผลโดยเร็ว รวมถึงจัดทำแผนขับเคลื่อน กรอบวงเงินงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี งบประมาณประจำปี บัญชาการหน่วยงานของรัฐและประสานการทำงานเพื่อให้เกิดการบูรณาการในทุกภาคส่วน ปลัดบัญชาการยุทธศาสตร์ในแต่ละยุทธศาสตร์ มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติภารกิจขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และบัญชาการให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามยุทธศาสตร์ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ให้เกิดสัมฤทธิผลอย่างแท้จริง และสามารถวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม สอง กำหนดให้มีสำนักงานบริหารยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศหรือ สบส รับผิดชอบงานวิชาการและเป็นหน่วยธุรการในการบริหารยุทธศาสตร์และจัดทำแผนขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ มีหน้าที่และอำนาจศึกษาและเสนอแนะแนวทางแก้ไข ยกเว้นกฎหมายหรือกฎที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ รวมถึงประสานงานหรือดำเนินการร่วมกับหน่วยงานของรัฐและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ สาม กำหนดให้มีกลไกในการวางนโยบายและบริหารวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ขั้นตอนของการจัดทำแผน การบริหารงบประมาณ ตลอดจนการบริหารงานให้เป็นไปตามแผน โดยเมื่อคณะรัฐมนตรีได้กำหนดวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศแล้ว คณะกรรมการบริหารยุทธศาสตร์จะร่วมกับสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี กรอบวงเงินงบประมาณ พร้อมกับจัดทำข้อเสนอแนะแนวทางในการจัดให้มีกฎหมายหรือกฎขึ้นใหม่ ปรับปรุง ยกเลิก หรือยกเว้นกฎหมายหรือกฎที่เป็นปัญหาอุปสรรค เสนอคณะกรรมการบริหารและคณะรัฐมนตรี และเมื่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแผนและกรอบวงเงินงบประมาณแล้ว สบสจะส่งแผนปฏิบัติการประจำปีและคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้สำนักงบประมาณ โดยหน่วยงานของรัฐไม่ต้องยื่นคำของงบประมาณต่อสำนักงบประมาณอีก ซึ่งสำนักงบประมาณจะจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานของรัฐไปดำเนินการตามแผน หน่วยงานของรัฐที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและหน่วยงานสนับสนุน ต้องให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามแผนและการบูรณาการทำงานร่วมกัน สำหรับการติดตามประเมินผล ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้มีตัวชี้วัดหน่วยงานของรัฐ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินการตามแผน โดยให้นำผลการประเมินตามตัวชี้วัดไปประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนหรือแต่งตั้งโยกย้าย และต้องเผยแพร่ผลการดำเนินการให้สาธารณชนทราบ และให้คณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการและสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ประเมินความคุ้มค่าของโครงการและกิจกรรมในแผน จากที่ได้มีการดำเนินการไปแล้วระยะหนึ่งด้วย และในกรณีที่มีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ สามารถเสนอให้มีการตราพระราชกฤษฎีกา เพื่อยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายเฉพาะเรื่องที่เป็นปัญหาอุปสรรคได้ และนี่คือกลไกของการบริหารงานแบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนวาระสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ที่ต้องการส่งเสริมและผลักดันให้หน่วยงานของรัฐ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไปในทิศทางเดียวกัน สามารถบูรณาการการทำงานระหว่างกันได้ ส่งผลให้ภาครัฐปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการทำงานในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สำคัญ ให้เกิดสัมฤทธิผลอย่างแท้จริง สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศได้อย่างครอบคลุมรอบด้าน และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนี้